สวัสดีครับ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม มีสมาชิกในกลุ่มคือ
สวัสดีครับ ผมนายวิษณุเครื่องลำปัก สวัสดีครับ ผมนายคุณากรชนะค้า
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์จักรภูน้ำครับ
ครับและพวกเราก็จะมานำเสนอสารคดีการป้องกันอัคคีภัย
นี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาชีพของคนไทยใช่ไหมคะ ใครอยากมีอาชีพอะไร ยกมือขึ้นเธออยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นพยาบาล
หนูอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นครูค่ะ
เกดอยากเป็นอะไรคะ
ตำรวจครับ
เกดอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักดับเพลิงครับ
ครับและนี่ก็คือข้อสงสัยของนักเรียนหลาย ๆ คน ที่อยากรู้ว่ามนุษย์ดับเพลิงคืออะไร แล้วเราจะไปค้นหาคำตอบกันครับ
จากการเกิดอัคคีภัย เราจะพบการเกิดความสูญเสียอย่างมาก ทั้งบ้านเรือน ทั้งทรัพย์สิน และชีวิต ดังนั้นเราจำเป็นจึงต้องมีมาตรการป้องกัน ซึ่งหนึ่งในมาตรการป้องกันนั้น ก็คือหน่วยงานนักดับเพลิง
แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่สถานีดับเพลิงนะครับ และเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะครับ ว่าพวกพี่ๆเขาทำงานกันยังไงครับ
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me. You do favors that Rapidly, you just turn around and start asking me about things that you want back from me. I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I wanna be in another place. I hate when you say.
ครับณตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนครราชสีมาครับ เดี๋ยวพบกับพี่เขานะครับ พี่สุวศักดิ์ครับ เดี๋ยวเป็นคนพามาแนะนำงาน ที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนครราชสีมาครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีการทำงานยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นรถดับเพลิง ชนิดปืนฉีดนะครับ จริงๆเรียกว่ารถพช ก็คือรถปืนฉีด ซึ่งมีคำว่าปืนฉีดก็คือจะมีแท่นปืนอยู่ข้างหลังรถ นะครับ จะมีรถปืนฉีด ซึ่งคันนี้สามารถบรรจุน้ำได้ สองพัน ลิตร นะครับ สองพัน ลิตรนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆประจำรถนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูรายละเอียดครับ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun and the
รถนี้เป็นรถผจญเพลิงนะครับ น้ำ สองพัน ลิตร สามารถฉีดได้ที่แรงดันเนี่ยร้อยปอนด์เนี่ยประมาณสามนาที นะครับสามนาทีเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าผจญเหตุเนี่ยต้องมีรถสนับสนุนเป็นรถน้ำขนาดนี้หมื่นสองพันลิตรเข้าสนับสนุนนะครับ อันดับแรกด้านข้างรถนะครับจะเป็นทางส่งน้ำนะครับเวลาเราจะทำการเผชิญเหตุนี่ก็จะใช้สายส่งน้ำซึ่งสายส่งน้ำเราเนี่ย มีขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับ มาตรฐานสายนี่ยาว ยี่สิบ เมตร
ยาวยี่สิบ
ยาว ยี่สิบ เมตรต่อหนึ่งเส้นนะครับอ่า ต่อสายส่งน้ำออกไปนะครับก็จะมีข้อทดข้อแยกเดี๋ยวจะให้ดูในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นทางรับน้ำทางดูดน้ำจากแหล่งน้ำจากแหล่งน้ำคือสมมติว่าเราไปไม่มีรถสนับสนุนเจอสระน้ำ
อ๋อ ต้องต้องใช้รถกัน
อ่าเอาคันนี้เอาท่อลงเนี่ยดูดน้ำจากแหล่งน้ำเข้าฉีดได้ นะอ่านะครับ
Like you and step on people like you do and run away all the people I thought I knew.
อ่า
Back.
และเก็บสายนะครับสายขนาดสองนิ้วครึ่งสายนิ้วครึ่งไปวางด้านหน้าเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้การดับเพลิงเป็นการผจญเพลิงในอาคาร การใช้น้ำมากเกินไปไม่เป็นสิ่งที่ดี นะครับบางทีไฟไหม้เล็กๆเห็นแต่ควันการอัดน้ำเข้าไปเยอะๆเนี่ย อาจจะทำให้ทรัพย์สินเสียหายจากน้ำไม่ได้เสียหายจากไฟเพราะฉะนั้นการดับไฟมัน
ต้องเลือกสายเลย
ต้องเลือกสายนะครับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ดับไฟบ้านเรามันเจริญพัฒนาไปแล้วแต่ก่อนเป็นบ้านไม้เนาะพอไฟไหม้เนี่ยมันก็เต็มหลังเราก็จะยืนฉีดข้างนอกแต่นี้การดับไฟก็จะเป็นไฟดับไฟแบบเชิงรับคือลุกเข้าไปหาไฟในอาคารสังเกตว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นตึกเราต้องทำการเดินเข้าไปในอาคารสายอันนี้มีขนาดหนักมากเพราะฉะนั้นต้องมีสายหนึ่งนิ้วมันก็จะมีข้อทบจากสาย สองนิ้วให้เหลือหนึ่งนิ้ว แล้วปริมาณน้ำที่เราใช้เนี่ยมันก็จะประหยัดขึ้น
แล้วจำนวนคนที่ต้องใช้สาย นี่ไง
รถหนึ่งคันใช้เจ้าหน้าที่หกคน นะครับหกคนจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยมาตรฐานแล้วรถหนึ่งคันจะใช้เจ้าหน้าที่หกคนครับ ครับแบ่งตามหน้าที่นะครับ
Assuming the moon's gonna owe it one, it makes me think of how you act to me, you do.
น้ำมา นี่ก็จะเป็นข้อ อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อแยกอย่างที่บอกนะครับข้อแยก จากสองนิ้ว ของสายเมื่อกี้นี้ จะเข้าสายนิ้วออกมาเป็นนิ้วครึ่งสังเกตว่าจะเริ่มลดขนาดลงไปแล้วนะครับ สายนิ้วครึ่งก็จะมาเข้าหัวฉีดตัวนี้จากสายวิ่งเข้าหัวฉีด หัวฉีดแบบโน้นคือสั่งเปิดน้ำจะหยุดน้ำก็ต้องสั่งปิดน้ำแต่หัวฉีดตัวนี้สั่งเปิดน้ำทีเดียว เพิ่มแรงดันได้มาตรฐานที่คงที่นะครับสามร้อยปอนด์ร้อยปอนด์เนี่ยเราสามารถปิดเปิดเองได้เปรียบเสมือนเราเปิดบังคับเอง
บังคับเองแค่บังคับเอง
อยากจะใช้น้ำก็เปิดมา อยากจะปิดน้ำก็ปิดไปเองโดยที่ไม่ต้องบอกปิดน้ำเปิดน้ำซึ่งมันเสียเวลานะครับแล้วหัวฉีดตัวนี้สามารถปรับเป็นม่านน้ำ ฉีดไกลก็ปรับเป็นลำตรง
ให้กระจายได้
ถ้าปรับเป็นม่านน้ำป้องกันรังสีความร้อนก็จะปรับมามันก็จะบานเปลวไฟไม่เข้ามาหาเรา นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเรียกเรียกว่าสายโฮสลีนนะครับเป็น สาย ทำด้วยยางสังเคราะห์ นะครับยางสังเคราะห์เป็นสายแบบทรงตัวคือมีน้ำอยู่ในเส้นท่อน้ำตลอดเวลานะครับสามารถปรับหัวฉีดได้นะครับปรับให้บางก็ได้ม่านน้ำก็ได้นะครับในกรณีที่ดับไฟแบบไม่ใหญ่มาก ไฟไม่รุนแรงไฟเล็กๆงานเล็กๆดับถ่านดับอะไรเงี้ย
งานเล็กๆครับ
ที่ไปแล้วไม่ทันหรือว่าเกิดเป็นไฟไหม้แบบเล็กน้อยอ่ะก็เอาตัวนี้ลงไป นะครับตัวนี้จะมีน้ำอยู่ในเส้นท่อตลอดเวลา แต่ตรงนู้นน้ำไม่มีสายที่เราเห็นหลังรถจะไม่มีน้ำนะครับ หัวฉีดโฟมนะครับ
นี่ครับ
อ่าต่อสายส่งน้ำสองนิ้วครึ่งตรงนี้สายส่งน้ำสองนิ้วครึ่งนะครับต่อนี้ อ่าตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีข้อต่อแบบ ล็อกมันจะเป็นสายยางลงมาเหมือนสายแก๊สเรานะครับเอาตัวเนี้ยเอาสายตัวเนี้ย ไปจุ่มเข้าที่ถังโฟมน้ำวิ่งผ่านเกิดสุญญากาศตรงนี้ตีโฟมในนี้แล้วออกมาทางด้านนี้
อ๋อเหมือนผสมกันใน
อ่า
ในท่อนะครับ
ครับผสมกันในท่อนะครับอยู่ไปที่สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะมีตัวตั้ง ตั้งโฟมได้สามเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อยู่ที่ถังใหญ่ ถังน้อยไม่มี นะครับหัวฉีดโฟมนะครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ เรามาดูว่ามันคืออะไรและมีหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ครับ ต่อไปนี้นะครับแนะนำอุปกรณ์ป้องกันตัวส่วนบุคคลนะครับเรียกว่าไฟสูตรนะครับหรือว่าชุดผจญเพลิงนะครับใช้สำหรับดับเพลิงในอาคารนะครับนอกอาคารก็ได้นะครับก็มีองค์ประกอบนะครับมีทั้งเสื้อและกางเกงนะครับอุปกรณ์นะครับมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านะครับเดี๋ยวจะเอาทีละชิ้นนะครับผ้านะครับทั้งกางเกงและเสื้อนะครับเป็นผ้าสามชั้นนะครับชั้นแรกเป็นผ้าทอจากผ้านอแม็กนะครับป้องกันเปลวไฟ นะครับไม่ให้ไฟไหม้นะครับ ข้างในชั้นที่สองเป็นชุดกันความร้อนชั้นที่สามเป็นชุดกัน น้ำนะครับชั้นกันน้ำนะครับ สามารถชุดนี้นะครับสามารถใส่ดับไฟในอาคารได้ที่อุณหภูมินะครับแปดร้อยองศานะครับแปดร้อยองศาถึง หนึ่งพัน องศานะครับกันเปลวไฟได้ที่ประมาณสามสิบวินาทีนะครับสามสิบวินาทีนะครับก็จะมีเสื้อมีกางเกงนะครับ มีฮู้ด เป็นผ้านอแม็กนะครับทอจากเส้นใยนอแม็กเหมือนกันนะครับเอาไว้ป้องกันความร้อนที่บริเวณใบหน้า นะครับรองเท้านะครับเป็นบูทนะครับยางสังเคราะห์นะครับหัวเหล็กพื้นเหล็กนะครับความสูงไม่น้อยกว่า สามสิบเซนนะครับอยู่ประมาณหน้าแข้งนะครับป้องกันบริเวณหน้าแข้งเรา
แล้วก็เป็นหัวเหล็กด้วย
หัวเหล็กครับป้องกันสิ่งของตกใส่บริเวณปลายเท้าพื้นเป็นพื้นเหล็ก นะครับเป็นพื้นเหล็กนะครับหมวก นะครับผลิตจากพลาสติกทนร้อนนะครับเป็นหมวกรูปทรงเต็มใบ นะครับรูปทรงเต็มใบนะครับมีกระบังหน้าป้องกันเศษวัสดุนะครับป้องกันเศษวัสดุที่ อาจจะปลิวมาเข้าตา นะครับอาจจะปลิวมาเข้าตาป้องกันนะครับอันนี้กรณีดับไฟอยู่นอกอาคารนะครับถ้าในอาคารใส่
ถ้าข้างในต้องเปิดขึ้นใช่ไหมครับ
ถ้าข้างในต้องเปิดขึ้นใส่หน้ากากแล้วไม่จำเป็นต้องเอาลงมานะครับ เฟซชิลหน้านี่สามารถสะท้อนความร้อนได้นะครับสะท้อนความร้อนนะครับในกรณีที่ไม่ให้ดับไฟแต่ออกงานกู้ภัยเราก็มี goggle นะครับสามารถที่จะป้องกันสะเก็ดกรณีตัดเหล็ก หรือว่าใช้เลื่อยยนต์เลื่อยโซ่ยนต์เนี้ยตัดป้องกันสะเก็ดเข้าตานะครับป้องกันได้นะครับเก็บซ่อนไว้ในตัว นะครับ
The moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light.
ครับขั้นตอนการเตรียมชุดนะครับเราจะเอากางเกงเนี่ยสวมไว้กับรองเท้าเพื่อที่ความรวดเร็ว
ต้องต้องเตรียมไว้ตลอดเวลา
เตรียมแบบนี้ครับถ้าเกิดเราใส่กางเกงการที่จะใส่รองเท้าซึ่งมันจะลำบากมากเพราะกางเกงกับรองเท้าเราจะมีความพอดีกันเลยครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมแบบนี้เวลาใส่เราก็แค่สอดเท้าเข้าไปใน เอาขาเราสอดเข้าไปในรองเท้าเลยครับเหมือนใส่รองเท้าธรรมดา
Known that you wear out your welcome, and now you see how quiet it is all alone. I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest.
I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand.
See, it's not meant to be.
Happy and the energy, not with the enemy, a place for my head.
You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me,
Go away! You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the
ครับผม และนี่ก็คือชุดไฟแมนไฟตัวนะครับที่พร้อมที่จะปฏิบัติงานครับ เดี๋ยวเราก็มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ครับก็อยากสามารถว่าเป็นไงครับความรู้สึกระหว่างที่ใส่หน้ากากครับที่ถอดออกความรู้สึกแตกต่างกัน
เวลาใส่ครับ คือว่าหายใจลำบากมาก
เหมือนเหมือนไม่เคยชินเลยยังไงครับ
ไม่เคยชิน เวลาถอดออกนี่หายใจได้คล่องกว่า
โล่งเลยครับ หนักไหมครับ
มาก
ลองเดินได้ไหมครับหนักไหม
ตึงมากเลยครับ
ครับและในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับพี่สุรศักดิ์ครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยนะครับ ที่งาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนครราชสีมาครับขอบคุณมากครับครับ
ครับและนี่ก็คือมาตรฐานการป้องกันอัคคีภัยอย่างหนึ่ง ที่ท่านผู้ชมได้รับชมกันมา ทางพวกเราก็หวังว่า สารคดีเรื่องนี้ จะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ
อยากเป็นครูสอนศิลปะครับ
นักดับเพลิงเนี่ยถูกแล้ว ผมอยากเป็นนักดับเพลิงครับ เอาดังๆเลยนะเมธ อืมเดี๋ยวค่อยเป็นครับ เป็นนักดับเพลิง
รักดับเพลิงก่อนเดี๋ยวคุณก็จะเป็น เอาไปเอา
เสียหมด โตขึ้นที่จริงแล้วเมธอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นครูสอนศิลปะครับ
แล้วทำไมถึงตอบนักดับเพลิงล่ะครับ
พี่บอกให้ผมพูดว่านักดับเพลิงนะครับ แม่ครับผมจะเป็นดารานะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีตังค์เยอะๆแล้วผมเอาตังค์ไปซื้อควายแม่สองตัวครับ
ผมกลับครับลองนะครับขอค่าตัวเลยครับ